สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาจับปลานะครับ นี่ครับ ลำธาร อันนี้ประเทศพม่านะครับ ฝั่งพม่านะ ไม่ใช่คนไทยนะ เอาต่อไปก็มาดูวิธีการนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำเขื่อน ทำเขื่อน
ทำเขื่อน
แล้วก็จะทำตรงจุดนี้นะครับ เขื่อนนะครับ นี่นะครับ เขื่อน ทำตรงนี้แล้วให้น้ำไหลมาตรงนี้ แล้วก็เราก็วิทย์น้ำ วิทย์น้ำ วิทย์น้ำ โอ้ ได้ปลาแน่นอน นี่นะครับ เราจะจับในนี่นะครับ อะไรวะ บึงนี้นะครับ นะครับ กันน้ำไหลทางนี้ แล้วก็จับตรงนี้นะครับ นี่ครับ สุดหล่อของเรา บาเดิน แล้วก็บาอาสาครับ เราจะเริ่มจับแล้วนะครับ เริ่มวิทย์แล้วนะครับ วิทย์น้ำ นี่ก็ยืนมอง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะจับได้ นะครับ เราจะจับบ่อนี้นะครับ กำลังกั้นน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้ว ไปทำข้าวกินก่อน ไว้เจอกันครับว่าจะทำเมนูอะไรวันนี้ วิถีชีวิตคนดอยครับ สามหนุ่ม สามหนุ่ม F4 เปล่าวะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันครับที่กระท่อม ก่อนจะกลับกระท่อมก็หาวัตถุดิบก่อนครับ คือหัวปลี แกงใส่ปลา ก็ พี่ชายก็กำลังล้มอยู่นะครับ ล้มหัวปลี ลงมาครับทุกคน บาม แล้วไปเจอกันที่กระท่อมนะครับ ดูว่าทำเมนูอะไรนะครับ ทุกคนเราก็มาเจอดอกครับ ดอกอะไรไม่รู้นะครับ สวยมากเลย ดู ดูทุกคน ดูทุกคน ไปถึงข้างบนนู่นนะครับทุกคน นู่นนะ นี่ดอกอะไรไม่รู้นะ มันเป็นเถาวัลย์นะครับ แต่มีดอกนะครับ นี่ทุกคน ผมมาดูไกลๆทุกคน ดูทุกคน นู่น ข้างบนนู่นนะทุกคน เออ แปลกดีนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคน ดูใกล้ๆครับ มันเป็นถ้วยอ่ะ ดูดิ เออ แค่นี้นะครับ ผมหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปเจอที่ วันนี้พ่อครัวทำเมนูอะไรครับ ไหนผมได้กินปลาไหมวันนี้ นี่นะครับทุกคน
ไม่มีปลา
โอ้โห มาจับปลาได้กินมาม่านะครับ นี่นะครับ บัตเดอร์ แล้วก็อาสาครับ แล้วก็ผมครับ เพชร หนุ่มสวนกาแฟนะครับ นี่ครับ ปลาของเรา มาประมาณ 10 โมงนะครับ ก็ชิวๆครับวันนี้ ก็เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับ ก็อร่อยครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะไปจับอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ความรู้สึกเป็นยังไงครับ ได้กินปลาหรือเปล่าครับวันนี้
ไม่ได้กินปลาครับ ได้กินแต่กุ้ง อาจีเลยไง เดี๋ยวเชิญมะม่วง
เอ้ย ชิมดูหน่อยสิครับ ชิมดูหน่อย อาสาครับ อาสา ชิมดูหน่อยสิ ไหนพ่อครัว พ่อครัวชิมดูหน่อยพ่อครัว เอาชิมสิ รสชาติเป็นยังไงอะ เป็นยังไงครับ
อร่อยมากครับ
โอ้โหย พ่อครัวเราทำนะครับ โอ้โหกินข้าวในป่าโอ้โหกินกับอะไรก็อร่อยนะครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับกินข้าวแล้วเราไปต่อกันนะครับตอนเที่ยง ได้แค่นี้นะครับ
<laughs> จะถ่ายอยู่
แต่ละคนนี่เหงาหงอยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่จับต่อแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับ กลับบ้านครับ ปลาก็ได้แค่นี้ครับไม่พอกินหรอกครับ แต่ก็เพื่อความสนุกครับ วันว่างๆของบายา กับบัดเดิง นี่อาซานะครับอันนี้ บัดเดิงนะครับ ก็กลับบ้านแล้วครับกลับถึงบ้านแล้วนะครับ
งงเลยทั้งเดียว
เราก็มาทำอาหารนะครับมื้อเย็นนะครับวัตถุดิบหลักก็คือ
ไอ้เหี้ย ป่าครับ
ปลาที่เราจับได้แล้วก็กุ้งที่เราจับได้นะครับแล้วก็มี หัวปีนะครับ หัวปีนะครับแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ บัดเดิงก็กำลังเตรียมอันนี้นะครับอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไร
เครื่องแกงนะครับเครื่องแกง ตาม พริกแกงนะครับ
这个皮皮多了噻。
ตาม ใส่เกลือนิดนึงนะครับ
皮肤嘛。
ตอนนี้ก็ตามไปนะครับฝั่งนี้ก็ เราต้องรอนี่นะครับ
你
กำลังแช่นี่ครับ หัวปีอยู่นะครับต้องรอก่อนนะเดี๋ยวมาคอยดูครับ ตอนเตรียมเสร็จทุกอย่างแล้ว
那我我多头吃点钱嘛。
ตรงนี้ก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมพริก แล้วก็ ตะไคร้ โอ้โหหอมเลยว่ะ พ่อครัวมือใหม่นะครับ พ่อครัวมือใหม่ ใช้ได้ใช้ได้กินใช้ได้อยู่ เราช่วยกันเร็วๆหิวข้าวแล้ว คนละไม้คนละมือ ดูครับหน้าตาโอ้โหแบบ หอมว่ะ
你这
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศ อื้อหือ รสชาติ
<coughs>
ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับเชฟครับ หัวปลีเหรอ หรือว่าปลา
No guchi do ma.
ผงชูก็ใส่แล้ว
Guchi do, guchi kuji ni do na nga tu nge tu nge de ni.
ไม่เชื่อนะ ผมว่า
Ba guchi guchi do ba tu. Ko di
ต่อไปก็หอมชูนะครับ
Ki tu bua ne do na.
หอมชูดอยนะครับ หอมชูดอย หอมชูดอยนะครับเนี่ย ใส่ลงไป เออ หอมอ่ะ ใส่ปลาที่เราไปหามาได้วันนี้ครับลงไป เอากุ้งไปไหนอ่ะ
กุ้ง
อ๋อ มีกุ้งด้วยนะครับ นี่ครับ นี่กุ้ง ก็ นี่กุ้งเหลืองแล้วนะครับ กุ้งอ่ะ
不是的，哦，
ใส่น้ำนะครับ พอ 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 น้ำพอแล้ว แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ หน้าตานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะได้กินแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
กินแล้วนะ
ทีนี้ก็รอกินนะครับ โอ้โห สีสัน อาหารดอยเนี่ย แกงปลีใส่ปลา นี่เด้อ ก็ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอกินก่อนนะครับ ก็ลากันไปนะครับ คลิปนี้ แกงปลีใส่ปลา